สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับ TREASURE Web Drama 남고괴담 ใน EP ที่ 5 นั่นเองนะครับหลังจาก EP ที่แล้วก็ไปจบตรงที่ตัวของจงวานเนาะก็สร้างสถานการณ์แกล้งทำแบบว่าเหมือนเป็นผีหลอกเพื่อนๆในห้องเรียนอะไรทำให้เพื่อนๆกลัว
ครับ
สุดท้ายกำลังจะแกล้งต่อดันเจอฮารุโตะ
โดนแกล้งกลับ
ที่เป็นผีตัวจริงนะ มาแกล้งกลับส่งข้อความแบบมาบอกแล้วว่าอารมณ์แบบว่าหยุดเดี๋ยวนี้หยุดสร้างสถานการณ์แกล้งเพื่อนแบบนี้ ถ้าไม่อยากเจอแบบว่าเหมือนผีตัวจริงหลอกเล่นงานเอาทำให้จองวานก็แบบอุ้ย
กลัว
หลอนเลย จากที่คิดว่าเหมือนแบบอุ้ยอยากจะทำสถานการณ์แบบแกล้งเพื่อนเพื่อ
ทำคอนเทนต์
คอนเทนต์ให้ยอดวิวพุ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะแบบมันพอมาเจอของจริงมันก็จะแบบกลัวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับตัว reaction TREASURE Web Drama ของ EP 5 นะครับผม
어, 루테야, 일로 와.
뭐야? 웬 타로 카드?
얘가 타로 진짜 잘 보거든? 나랑 내 여친 궁합도 많이 봐줬어. 야, 입만 열면 여자친구 얘기냐.
เอาเยอะเรื่องแฟนเยอะ
아, 그냥 요새 반 분위기도 안 좋아서 간만에 보려고. 나랑 김중현 했어. 지금 박종환 하는 중.
เป็นเจ้าอูดูละ
겁이 많은 영혼이네.
맞아 맞아.
แต่เรื่องจริง
그럼 나도 맞히겠다.
그리고
뭐야? 뭔데?
당분간은 조심해야 될 것 같아.
어?
보이지? 이 칼들. 어떤 위험들이 너를 괴롭힐 거래.
뭐야? 나 안 해.
ก็ขี้กลัวจริงๆ
ขี้กลัว
야, 야, 그냥 뭐 걸러 들어. 그럼 다음 소정아? 야, 아침부터 왜 그러냐? 기운 하나 없이.
ไม่นอนเลยป่ะเนี่ย
신경 쓰지 마라. 그럼 나 할래.
เอา
궁금한 게 뭐야?
내 미래?
그러면 너가 원하는 미래를 생각하면서 세 장 뽑아봐.
โอ้โห
โอ้โห
แต่ละใบแต่ละใบเดทด้วยหนึ่งละ
왜?
야야야야.
เราไม่รู้เลยเอายังไม่รู้เลย
แต่โยชิน่าจะเหมือนเริ่มรู้แล้ว
เริ่มจะเริ่มรู้
얘들아, 모의고사가 얼마나
이건 사람의 점괘가 아닌데.
ตรงมากชัดมากเป๊ะมาก
자, 말했다시피 우리 반은 공포체험 부스를 맡기로 했어.
ทำบุญเกี่ยวกับผี
วนๆแต่ผีนะ
왜 하필 공포체험 부스야? 우연이라기엔 너무 절묘한데?
그러게. 지금 우리가 하고 있는 것 자체가 공포체험 아니냐?
맞아.
그치.
어떻게 꾸미면 좋을지 다들 의견 좀 내줘.
우리 반 귀신 보고 알아서 하라 그래. 죽은진 몰라도 아주 잘할 것 같은데. 게임처럼 하는 건 어때? 하나씩 미션 같은 것도 해결하면서.
오, 야, 그거 좋다. 야, 공포게임 이런 거 많잖아.
야, 완전 재밌겠다. 분장은 어떻게 하지? 나 도시어 할래.
โทชิโอ
แล้ว
แอนนาเบล
อันนี้จะเป็นแนวแบบว่าคอสเพลย์นะ
อ๋อเอ็ดเวิร์ด
คอมคอมคอม
ชอบเทศกาลแบบนี้จัง
เนาะของโรงเรียนนะเนาะ
ของโรงเรียนนะ เกมบอล
อ้าว
อ้าวเริ่มมาแบบว่า แท็กมือกัน
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
โอ้โห กินแค่10 ชิ้นพอ
แข่งกินเหรอ
โอ้ยมาม่าเผ็ด <laughs> โอ้ยเด็กก็ยาก
อันนี้ก็ยาก
อ่ะอ่ะ
แล้วคนตัวเล็กสองคนจะมาแข่งเกมนี้อะ
지붕은 모두 동우산이 되어줄 테니까 everyday.
다 나갔어! 오케이, 시작해볼까?
อ๋อนี่ไงงานเขาเริ่ม2 ทุ่มนะนี่
โอ้
ผีมาช่วยจัดงานผี
เออ
น่ารักดี
ใคร
ใคร
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
จองอูเหรอ
เออเหมือนจะเป็นจองอูเลย เออน่าจะใช่แล้วล่ะ เอ๊ะ
เขารู้นี่ใช่ไหม
เออเขารู้เขารู้เจยอกรู้
네, 아버지.
이메일 확인해라. 뉴욕대 모집 요강 보냈다.
อืม
네, 이따 확인할게요.
이따가? 지금 뭐 하는데?
오늘 학교 축제거든요.
뭐라고? 고3이 지금 뭘 해?
그게 제가 반장이라 빠질 수가 없어서요.
내가 너 반장시킨 건 생기부 때문이야.
อืม
1등을 못하니까 어떻게든 가산점이라도 받아오라고.
โดนกดดัน
근데 진짜로 그딴 데 나가면서 반장 행세를 하고 있어? 죽어라 공부해도 모자랄 시간에.
죄송합니다.
됐고, 저번에 말한 교사 추천서나 잘 받아와.
우리가 1빠야?
응.
아, 나 무서운 거 진짜 싫은데.
두 명씩 들어가는 거고 마지막 미션 장소에서 두 사람 이름을 적고 인증샷 찍어와. 그러면 졸업카드 스탬프 찍어줄 거야.
โอ้
무서운 시간 되라.
โอ้
เป็นเหมือนว่า
เท่เนาะเป็นแบบจัดบูธ
อืม เป็น quest เป็น quest
เออเป็น quest
오, 뭐야. 꽤 잘 만들었네.
อุ้ย
โอ้โห
อ๋อไอ
อ๋อซอ
ซอ
ซอ น่ารัก
<laughs> น่ารักอะ
게임을 시작하지.
최현석이다.
먼저 게시판에 봐라.
교무실에 있는 이민정 선생님 자리에서 도서실 열쇠를 챙기세요.
가자.
응?
อีกคนกลัวอีกคนไม่กลัว
เออ
난장판이 되겠구만.
อืมทำเสียง โอ้โหเดี๋ยวนะจริงจังมากเลยเนี่ยโอ้โห
จริงจังมากจริงโอ้โห
ห้องอาจารย์นะเนี่ย
이거 아니야?
โอ้โห
아, 이건가 보네.
จบ
깜짝이야. 아니네, 나. 아, 정우야, 놀랬잖아.
ลูกเอ้ยลูก
다시 들어가. 다시 들어가.
ก็คือไม่น่ากลัว
แต่ตกใจอยู่นะตอนแรกเออ
เออตกใจอยู่
ฉันว่าเดี๋ยวต้องเจอของจริง
เออ
저거밖에 안 눌러?
อุ้ย
อุ้ย
เอาตัวเอง
도대체 몇 층이었지?
4층 아니야? 여기는 3층. 한 층 더 올라가야 돼.
Phantom of Opera เหรอ
เออ
น่าจะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
ฮารุโตะปะ
มองไม่เห็น เค
ใช่
อันนี้คือมันคือเพื่อนห้องอื่นหรือเปล่าเพื่อนห้องอื่นคือจะไม่เห็น
เออ
อืม
อ๋อ
แต่หล่อมากเลยนะมายืนเมื่อกี้
จริง
เดี๋ยวเขาจัดจริงจังเลย
ใช่
책 악명 퇴치하는 법을 찾으세요.
เออเท่เนาะมันเป็น quest
มันเป็น quest
악명. 뭐야?
ฮะ
어?
ทำไมเขา
찾았다.
ไม่ตกใจไม่อะไรเลย
ไม่ เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
เออ แต่คือมันก็ตกตรงข้างๆนะ
갑자기 타르르 들 어버렸는데?
เอออันนี้คือเขา
ใครเป็นคนผลักเจยอกเหรอ
깜짝.
แล้วทำไมถึงไม่เห็นนะ
เออทำไมเขาถึงไม่รู้สึกกันเลยอ่ะ
ไม่ก็ทำเป็นไม่สนใจ
หรอมันจะค่ะ
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าทำไมไม่สนใจ
เอ้ยแปลกอ่ะอันเนี้ย หรอมันจะขนาดนั้นเลยหรอ
오.
야, 유씨 귀엽다.
เอ็ดเวิร์ด
음악실에 가서 피아노를 치란 얘기인가?
이거 학교 그림은 뭐지?
그건 글쎄 몰라. 일단 가보자.
เอ้า
อ้าว ก็คือมันไม่น่ากลัวอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออหรือว่า ตอนที่สมุดตกลงมาของเจยอคืออาจจะแบบ
เออก็แบบเฉยๆอะไรเงี้ย
เฉยๆเออ
ไม่ได้ตกใจ
왜 비명이 안 들리지?
หรือตอนฮารุโตะจริงก็เห็นแต่แบบว่าเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเหรอ
너무 무 서워 서 기절한 거 아니야? <laughs> 기절.
อันนี้เรื่องอิดใช่ป่ะกับแอนนาเบล
กับแอนนาเบล
어?
학교종이 땡땡땡? 이거 칠 줄 알아?
당연하지.
ทำเสียง
อ๋อทำเสียง
저 예담아, 시끄러우니까 집중이 잘 안 되거든. 잠시만.
ตอนใจยอกก็น่าจะไม่มีอะไรละ
อ่า
เออ
น่าจะลงแบบว่าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเฉย
แต่สงสัยแค่ของฮารุโตะ
ๆเออ ฮารุโตะมีสองเคสเนาะคือ
อืมมองไม่เห็นเลยกับแบบเออ
เออกับแกล้งทำไมมองไม่เห็น อ้าว
เอ้า
อ้าว
โดนแทน
깜짝아.
뭐야, 개쉽네. 머리 이쁘다.
하지 마.
간다.
끝이야?
เห็นต้องเจอของจริง
เออจะต้องเจอของจริงสักอย่างหนึ่ง
เออ
เป็นซอมบี้เหรอ
เป็นซอมบี้
ซีฮุน
จีฮุน
อ๋อ Warm Body ป่ะ
เออ
เออ Warm Body
อ่า
어디로 가는데?
아, 빨리 알려줘.
지연아, 잘 봐. 이렇게 해야 좀 더 실감이 나지. 자, 다시 해봐. 큰일 났네.
เขาไม่กลัวอะไรเลยจริงๆอ่ะ
수고해.
เดี๋ยวเจอของจริงแน่เลย
เออ
จองวานละ
Wanna play? 귀여워.
โอ
เอ้ย
้ย ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ
กลัวหน่อยเหอะ
เออ
กูเลยเหอะสงสาร
สงสารคนจัดงานไม่ใช่
เออ
เจอครบยังเนี่ย
เหลือเหลือมาชิโฮะ
여긴가 본데?
อ้าว
빨간 휴지 줄까? 파란 휴지 줄까?
아,
นี่ไม่ใช่
형광물질 들어간 거 싫어하는데 무형광 엠보싱 휴지는 없어?
어, 그런 휴지는 없는데.
โอ้แต่ว่าลงทุนกันจริงจังมากเลยนะอาซาฮิ
Why so serious? 너 뭐하냐?
아사히 그 다른 조커잖아.
อ๋อ
빨간색으로
จะแต่งเป็นโจ๊กเกอร์ตัวตลก
เออ
แต่มันเป็นโจ๊กเกอร์แบบเวอร์ชันแบนๆ
ในแบทแมน
สงสาร
하나, 둘, 셋.
고생했어.
คนจัดงานน่าสงสารสุดละ
포스코 졸업을 축하합니다.
อ๋อจบแล้วเหรอ
อืม
자, 얘들아. 이거 개노잼이야. 나랑 같이 합창부 공연 보러 갈 사람?
다 오세요.
노잼이라고 소문났나 봐. 손님이 또 끊겼네.
대체 다들 어디 간 거야?
อ๋อคือสรุปไม่มีใครมาเลย
합창부 공연 본다고 다 강당 가더라.
아, 합창부한테 진 거야? 예, 자존심 상해. 씨.
그니까 우리 진짜 열심히 준비했는데 이게 뭐야?
น่ารักอ่ะ
아까 내가 더 놀랐다고.
<laughs> จริง
우리 반 귀신은 뭐 하는 거냐? 이럴 때라도 화끈하게 나서주던가. 아 진짜. 너네 칠하라고? 알았어.
อ๋อก็คือมีคนมาแล้วเหรอ
ให้กลับไปประจำตำแหน่งเดิม
เออ อ่ะรอบนี้คุณฮารุโตะจะช่วยเพื่อนอย่างไร ชอบของโยชิอ่ะ
เออ
Why so serious?
ยังไง โอ
ตาเป็นประกายเลย
้
แสดงอภินิหารสิ
เออ เอาจริงแล้วล่ะ
อืม
뭐야?
โอ้โห
야, 뭐냐? 이거 어떻게 한 거냐? 아, 일단 올라가자. 왜 아무도 안 오지?
เฮ้ยพาไปอีกทางเปล่าพาไปดาดฟ้าปะเนี่ย
เออแบบ น่าจะไปทางอื่น
ไม่ไปทางอื่นแล้วอะ
뭐야? 아까도 4층이었잖아.
โอ้โหอันนี้คือของจริง
สองคนนี้ซวยเลย
สวย
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพิ่งมาเล่นผมเพิ่งมาเล่นครับ
สองคนแรกเมื่อกี้คือกลับมาเล่นใหม่
เออ
무섭다 안 무섭다며!
เนี่ย โอ้โหเอาแล้ว
ทั้งสี่เหมือนเดิม
아, 야, 이쪽 이쪽. 저 뭐냐? 아, 이상해.
โอ
โอ้โห
้
อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห กลัวด้วยปะเนี่ย
กลัวด้วย
อ้าว โอ้โห อ้าว
อ๋อ
ว่าอ้าวนั่นไงหนีกันหมด
กลัวกันหมด
뭐지 이거? 뭐야? 무슨 일이야? 여기 이상해. 진짜 귀신 있는 것 같아. 아, 말도 안 되는 소리 무슨. 어? 뭐야?
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
나도 더 연습해야겠다.
อุ้ย
โอ้โหเจอกันหมด
อุ้ย เจอหมดเลย
현수, 괜찮아?
อ๋อเขากลัวนี่ใช่ไหมเออ
กลัวกลัวใช่
เอาออกมากันหมด
야, 무슨 일이야?
저기 안에 진짜 귀신이 있어.
뭐?
야, 잠깐만. 누구 없는 것 같은데?
어? 하루토, 그리고 정우, 박정우.
เจ้าอยู่ในตู้อยู่เลยนี่เอาออกมาแล้วนี่ไง
เอายังไม่รู้
얘들아,
เงลูก
เงี้
장난치지 마. 이런 거 없었는데.
เขาขี้กลัวอยู่แล้วอะอุ้ย
정우야, 괜찮아? 루토야.
อุ้ย
เอ้าเป็นลม
วาร์ปมาอย่างนี้เลย
정우야. 야, 정우야. 야. 아니, 무슨 일 생겼어요?
아저씨, 저기 안에 진짜 귀신 있어요.
คุณลุงยามอะรู้อะไรสักอย่าง
พอน่าจะรู้อะไรสักอย่าง
정우 야! 정우야, 박정우! 하루토, 이거 어떻게 된 거야?
โอ้โห อือหือ้
โอ ย
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนแบบอาจารย์เขาจะเห็นไหมตอนตาเปลี่ยน
ตาเปลี่ยนสี
เออ ตาโร
เออ
ใช่ไหม
โตะจะเปลี่ยนสีใช่ไหมตอนเรียกว่าแบบถามว่าโจเป็นไรอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็คือเหมือนด้วยคนที่มาทำ quest ก็คือเหมือนท้าทายได้แหละ
อืม
ว่าแบบไม่เห็นจะน่ากลัวเลยสรุปเรื่อง
เออ
เออ
เจยอกไม่มีอะไรนะก็คือเหมือนเขาไม่ได้กลัวเพราะฉะนั้นการที่สมุดหรือหนังสือตกลงมาก็คือทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่ อ่ะฮะ ก็คือรู้เขาก็รู้แล้วแหละว่าอ๋อ
อืม
มีคนแกล้ง
เออ
ก็ต้องมีคนแกล้งตามด่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแกล้ง
แต่ก็เลย
เออ
เออ
ไม่ได้แบบกลัวหรืออะไรก็เลยผ่าน
ตกใจเออ
quest ง่ายๆแล้วปรากฏก็คือเหมือนแบบว่ายิ่งจวานบอกอีกทำไมผีที่อยู่ในห้องเราแบบไม่แสดง
ไม่ทำงาน
เออไม่
ไม่ทำงานเลยล่ะ
เลยเออ
ทำงานเลยเออ
ฮารุโตะก็เลยแบบอ่ะฉันจัดเต็มไม่ใช่แค่หลอกคนที่มาทำ
จัดเต็ม
quest นะหลอกเพื่อนๆในห้องด้วย
หลอกผีด้วยกัน
เออ
เออ
คนที่เป็นผีด้วยกันเองด้วย
ก็เลยยิ่งหลอนเข้าไปอีกนะโหแต่จังหวะของมาชิโฮคือหลอนนะ
เออ
เนาะ
ไอ้อะไรที่เป็นกับการมองกระจกคือกลัวมากเลยอะ
เออ
เออ
คือกับการที่แบบมามองหันตัวเองแล้วแบบถ้ามาเห็นตัวเองในกระจกแล้ว
อืม
เราไม่หันนะเออ
ใบหน้าไม่ใช่ที่เราทำหรือว่าทำท่าอื่นอะไรเงี้ย
อืม
มันโคตรน่ากลัวนะสิ่งนี้เนี่ยโอ้โหก็เป็น
ใช่
EP แห่งความที่แบบว่ามันต้องมาทำเป็นภารกิจเป็นบูธผีเพื่อแบบว่าให้คนอื่นมาเล่น
บูธผี
อือหือ
เป็นแบบชมรมอะไรเงี้ยเออ
เป็นชมรมอะไรอย่างงี้ก็แหมใช้กิจกรรมได้เหมาะกับสถานการณ์จริงเลย
ใช่
นะครับแล้วก็นั่นแหละก็ฮารุโตะก็สำแดงฤทธิ์ไป
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เหมือนตอนท้ายก็ทิ้งท้ายที่จองอูเนาะ
อ่ะฮะ
จองอูก็ก็ตกใจสิตอนแรก
ก็ตกใจ
อืม
เห็นอยู่ตรงหัวบันไดอยู่ดีหันมาซ้ายวาร์ปมาเลยอ่ะมันก็คงก็ตกใจอยู่แล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ยกลับกลายว่าจองอูจะรู้สึกระแคะระคายใจอะไรในฮารุโตะหรือเปล่า
อ่ะฮะวาร์ปมา อืม เออ
อืม
นี่แหละคือสิ่งที่ฮารุโตะก็อาจจะแบบแอบกลัวเหมือนกัน
อืม แต่มีตอนดูไพ่เนาะที่โยชิโนริดูไพ่เออเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ดวงคนนี่อะไรเงี้ย
ดูไปให้ฮารุโตะ
อืม
น่าจะแบบ
ยังไง
เริ่มรู้แล้วว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงไพ่ฮารุโตะออกมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่าง
เออ ใช่
ใช่
นี้
แล้วมีจังหวะที่แจยอกหันไปมองด้วยตอนที่โดยองมั้งมากอดฮารุโตะกอดคอเล่นอะไรเงี้ย
อืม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 
อืม
เขาอาจจะมองในลักษณะที่แบบว่า
เหมือนแบบ
คือ
ก็ไม่เห็นมีอันตรายอะไรหรือเปล่า
เออ
เออ
หรืออารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่านะ
ก็แบบว่า
เออ
ก็แบบเพื่อนก็กอดคอเล่นกันได้นี่
เออ ก็ปกตินี้เออ
เออ
เพราะเจ้าคนเขาคงสงสัยอยู่แล้วว่าฮารุโตะเป็นผีหรือเปล่าแต่พอมาเห็นแบบนี้เอาเพื่อนก็เล่นกันปกตินี่
อืม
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 ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรือเปล่า
คงไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
แต่ตอนนี้คือแจยอกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่ารู้เรื่องราวเยอะเกือบที่สุดแล้วนะแบบรู้ว่าเกี่ยวกับฮารุโตะว่าความเป็นมายังไงอะไรเพราะเขาเจอกับ
อืม ใช่ อืม
อืม
ตัวเองมาไงแต่ก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วเป็นหรือไม่เป็นจริงๆ
เอาเหมือนว่าตอนเนี้ยเหมือนแค่รอให้ทุกคนรู้ว่าฮารุโตะเป็นผีอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ก็น่าจะจบ quest ในส่วนนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรที่มามากกว่านี้หรือ
เออ มากกว่านี้หรือ
มาเพิ่มอีกเออ
เปล่าเพราะมันจะมีหลายปมที่เขาทิ้งไว้ให้อีกมากมายเลยก็ต้องมารอดูกันต่ออีกทีใน
เออ
EP หน้านะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
R Reaction TREASURE Web Drama 남고괴담ใน EP ที่ 5 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก Hashtag IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ